สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองเรื่องของประชาชนนะครับ วันนี้จันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ในวันนี้ก็อยู่กับผมธนงศักดิ์ทองงอก และคุณนันทพัฒน์ศิริวงศ์ครับ สวัสดีครับ คุณนันทพัฒน์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธนงศักดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ และเรามาพร้อมวิทยากรประจำรายการของเรานะคะ อาจารย์วัฒนา เซ่งไพเราะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณธนงศักดิ์คุณณัฐพัฒน์แล้วก็ท่านผู้ฟังทางบ้านครับ
ครับ วันนี้อาจารย์มาแต่เช้าเลย เนื่องจากว่า
อ้าวก็เห็นมีสองคนบอกว่าติดภารกิจ
ใช่เผอิญ
จะให้อาจารย์อยู่คนเดียว
ใช่ครับ
ฮะ
เผอิญ
อาจารย์ก็คิดว่าสบายแล้ว งานนี้
ไม่มีใคร
ไม่มี
แย่ง
ไม่มีอะไรมาขัดคอแล้ว
ใครแย่งพูด
ไม่มีใครขัดคอ
อ่า
แล้วปรากฏว่า
ออกสายออกสายอืม
เลทได้ออกสาย นี่อาจารย์มาเนี่ยตอนแรกอาจารย์คิดจะมาเลทนะ
ครับ
ออกปกตินะสายกว่าประมาณห้านาทีสิบนาที
รถไม่ติดละสิ
รถไม่ติด
ครับ
อาจารย์ก็มานั่งสันนิษฐานวิเคราะห์สงสัยพวกไปก่อน
อ๋อเป็นไปได
ใช่ครับ
ขึ้นเหนือ้ขึ้นใต้ขึ้นอะไรแล้วราชการข้าราชการระวังคนที่เขาเขาสามารถลาพักร้อนได้เอกชนหลายคนเขาบอก
อืม
เขาไปก่อนหมายความว่าเทศกาลปีใหม่จริงอยู่แต่ทางเหนือมันอากาศหนาวเขาไปก่อนและกลับ
ปีใหม่จะได้ไม่ต้องนั่น อ่า
ครับ
ก่อนที่
อืม
ที่คนกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่มีสิทธิ์เลือก
ต้องไปตอนเทศกาล
เขาต้องไปเออคือคนเหล่านี้ก็ไม่มีสิทธิ์เลือกนะพวกที่จะต้องไปแล้วกลับตรงเวลาเงี้ยเขาก็ไปก่อนแล้วก็กลับก่อนท่านเหล่านั้นเพราะว่ารถจะได้ไม่ติด
ใช่ครับ อาจารย์ครับเขาบอกว่าช่วงนี้ในในช่วง
อ่าเขาบอกว่า
<coughs> สิ้นปีเนี่ยนะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมจนถึงวันที่ สอง มกราคมของ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะ
อือฮึ
เป็นช่วงที่อากาศจะหนาวเย็น
เย็น
อืม
เหมาะมากเลยในการที่จะไปท่องเที่ยวนะครับ
จริงๆ
เขาบอกว่าอุณหภูมิจะลดต่ำลง สี่ถึงเจ็ด องศานะครับ โดยเฉพาะทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานเนี่ยจะมีอากาศหนาวจัดนะครับ ส่วนภาคกลางหรือว่ากรุงเทพมหานคร
อือฮึ
ซึ่งตลอดทั้งปีเนี่ยนะครับเราไม่เคยเจอกับอากาศหนาวเลย บางคนยังสงสัยด้วยซ้ำไปว่าเอ๊ะนี่มันเข้าสู่อากาศหนาว
มีหรือเปล่า
อืม
หรือยังนะครับ ตอนนี้เมื่อเช้านี้คงจะได้สัมผัสแล้ว
ค่ะ เย็นเย็น
กับอากาศหนาวเย็น
เย็น
นะครับ
แน่นี่ <coughs> อาจารย์ไปที่เชียงใหม่
ค่ะ
ไปเพราะว่าข้าราชการเราของสำนักกรรมาธิการทั้งสามสำนักเนี่ยเขาไปพูดในเรื่องของคำสั่งเรียก
อืม ค่ะ
ซักซ้อมกัน
รู้สึกมีไปเยอะใช่ไหมคะท่านท่าน
ไปประมาณสองถึงสามร้อย ท่าน
ท่านประธาน
นะครับแล้วก็ครับผมแล้วก็ส่วนงานอื่นๆที่เราจะต้องประสานกับพวกเขาด้วยหน่วยงานอื่นด้วยนะครับในระบบของราชการเนี่ยก็ปรากฏว่าพออาจารย์ไปเขาบอกพอตอนเช้ามาทานข้าวเขาบอกเนี่ยวันเนี้ยเพิ่งหนาวเพราะอาจารย์มาเนี่ย
โอ้โฮ
<laughs> คิดดูเนี่ยแสดงว่าฉันก็ชอบฉันก็สร้างบรรยากาศได้เหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ อา อาจารย์มาโปรดอากาศเย็น
อืม เย็นใช่ไหม แล้วเป็นไงวันโลกแตกหลบไปอยู่ไหนกัน
ครับ
วันโลกแตก เนี่ยพวกหนูเกิดใหม่แล้วนะอาจารย์
นะ วิทยาศาสตร์นะ
<chuckles> นะคะ
เราก็ไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์นะ <laughs> เพราะแต่ละ
โถ
แต่ละท่านก็ระดับ บิ๊กบิ๊กยังอุตส่าห์ออกมานะ
ก็ว่าไม่ได้ปฏิทินมายาเขาจบแค่นั้น
แล้วถามว่าจะแก้อะไรได้ถ้ามันจะแตกจริงอ่ะ
ก็คนทำปฏิทินเขาอาจจะเสียชีวิตก่อน เขาเลยทำได้แค่นั้นก็ได้อาจารย์
ก็ดูสิเขาบอกว่าอีกกี่กี่ปีไม่รู้ เราเนี่ยจะอยู่ไหม
ครับ
เราต้องตายอยู่แล้ว
อ่า
ใช่ไหมไม่ต้องไม่ต้องรอถึงวันนั้นแต่เราก็ไปวิตกกับไอ้สิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นแล้วมันจะต้องเกิดขึ้นแน่ทุกคนบอกวันโลกแตกมันแตกแน่ๆแตกเมื่อไหร่ไม่รู้
อ่า
ครับ
เหมือนตายแน่ๆตายเมื่อไหร่ไม่รู้
ไม่รู้
หรือธนกศักดิ์รู้
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อยากรู้ไหมล่ะ
ผมก็ไม่อยากรู้
นัดวันเวลาเลยให้ใครมาทำลาย
<laughs> ผมใช้ชีวิตวันนี้ให้ดีที่สุดจะดีกว่า
<laughs> นะ
<chuckles> เรื่องบางเรื่องไม่รู้ก็ได้
พยายาม
<chuckles>
<coughs> คือถ้าทุกคนรู้ว่าตัวเองจะต้องตาย
อ่า
มันเขาจะระมัดระวัง
ครับ
ดูแลสุขภาพพูดจาระมัดระวังใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็พยายามทำอะไรที่เป็นมงคลเพราะอย่างน้อยที่สุดไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
อนาคตเอ้ยไม่ใช่โลกหน้ามีจริงไหม
ก็ไม่รู้
บาปบุญมีจริงหรือเปล่าแต่พอรู้ตัวขึ้นมาก็จะระมัดระวังตัวมากขึ้น เขาบอกคนเราเนี่ยนะครับถ้าตราบใดถ้ายังไม่นึกถึงความตาย ก็จะประมาท ก็จะพลั้งเผลอ ทำอะไรบางทีก็ไม่คิดว่าจะต้อง ตัวเองจะต้องตายนะ นะจะไม่กระทั่งกอบโกยพูดจาทำร้ายคนไปรอบข้าง นะครับเพราะไม่รู้วันตาย
ครับ
ไม่รู้ว่าจะต้องตาย เวลาพระกรรมฐานเวลาเขาจะฝึก เขามักจะค่อยไปฝึกในป่า
อืม ค่ะ
เพราะการปลีกวิเวกเข้าไปในป่าเนี่ยมันทำให้เริ่มเกิดความกลัว เข้าไปกลัวสิงสาราสัตว์กลัวกลัวกลัวนะไอ้กิเลสรอบตัวก็ค่อยๆหายไปหายไป
ก็เป็นการฝึกสติที่ดี
แล้วจะนึกถึงตัวเองไง
อ่า
พอนึกถึงตัวเองก็จะเริ่มละตอนนี้ก็จะได้มีสมาธิมากขึ้น
ครับ
เห็นไหมการกลับสู่ธรรมชาติอ่ะคือทำให้คนเนี่ยระมัดระวังตัวมากขึ้น ทุกวันนี้เราอยู่เราเราฝืนนะ ฝืนนะ เขาบอกธรรมชาติเราเนี่ยนะครับปกติจะเป็นคนละปลาใหญ่กินปลาเล็กใช่ป่ะ
ค่ะ
คนแข็งแรงชนะคนอ่อนแอกว่า อันนี้ปกติเลยนะไปดูดิธรรมชาติเป็นงี้จริงๆนะครับเว้นแต่ไอ้คนที่แข็งแรงดันพิการขึ้นมาไอ้ <laughs> คนที่อ่อนแอถึงเอาชนะได้
อืม
อันนั้นเป็นเรื่องปกตินะสมัยโรมันเหมือนกัน
ครับ
สมัยตอนนู้นเห็นไหมครับคนชนะต้องแข็งแรงแข็งแกร่ง นะถ้าเราดูอะไรนะ <coughs> ไอ้นักรบ ห้าร้อยอ่ะนึกออกไหมครับ
ครับ
เราถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกพวกเวรห้าร้อย เห็นไหมฝึกตั้งแต่เด็กๆฝึกเข้าไปในป่าต้องสู้กับถ้าเองรอดมาได้เป็นนักรบ
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยคือเขาฝึกให้แข็งแกร่งเพื่อจะลุกลาน
อืม
ลุกลานคนที่อ่อนแอกว่า
ครับ
นี่เป็นวิธีคิดของคนสมัยโบราณกรีกโบราณตอนนั้น ไอ้อย่างเงี้ยวิธีคิดอย่างนี้เขาเรียกลัทธิอะไรหยาง คนมีแข็งแรงเอาชนะคนอ่อนแอ
ครับ
นะจะต้องเอาชนะฉะนั้นคนอ่อนแอไม่มีสิทธิ์หือ
อืม
นั่นคือวิธีคิดถ้าเป็นงั้นหมดนะทางยุโรป
ครับ
แต่แถวเอเชียเราไม่ใช่ เอเชียเราไม่ใช้ความรุนแรงใช้ความอ่อนโยน เรียกว่าลัทธิหยางเห็นไหมอ่อนโยน เราอยู่กับธรรมชาติแต่เขาต้องเอาชนะธรรมชาติ ถามทำไมอ่ะ ก็ไปดูสิครับบางครั้งเนี่ยทั้งปีหิมะ ตลอดเลย
อืม
เห็นไหมบางที่ก็ทะเลทราย ร้อน บ้านเราในอุดมสมบูรณ์เขาบอกใกล้จุดศูนย์สูตรไงทรัพยากรเต็มไปหมดนะบ้านช่องเรา เราเลยอยู่กับธรรมชาติพวกเขาต้องสู้กับธรรมชาติต้องเอาชนะ
ครับ
พวกเขาวิทยาศาสตร์เลยเจริญกว่าเราเพราะเขาต้องคิดวิธีคิดใหม่ๆวิทยาศาสตร์เขาจะต้องเอาชนะธรรมชาติไอ้การชนะเนี่ยมันคือทำลายในอนาคต อีกกี่แสนปีก็ไม่รู้แหละที่เขาพูดว่าโลกจะแตกเนี่ยก็เพราะเราทำลายบริบทของธรรมชาติโดยรวมวันละเล็กละน้อย
ครับ
พวกเขาเลยหันมาอยู่กับพวกเรา ช่วงหลังๆนี่เราเราไปเที่ยวที่ไหนจะเห็นไหมครับว่าต่างชาติมาเที่ยวบ้านเราเยอะมากเลย
ค่ะ
เพราะอะไรเขาเริ่มซึมซับกับลัทธิหยินก็คือการอยู่ธรรมชาติและพวกเราเย็นครับ ใจเย็นนะไอ้ที่ว่าทะเลาะจะเป็นจะตายเนี่ยถ้าเมืองนอกก็ถือว่าเรายังใจเย็นนะ
ครับ
ยังยิ้มได้ก็ถือว่าใจเย็นแต่ที่พูดเนี่ยไม่ได้ว่ายุให้ทะเลาะกันหลักหนักขึ้นนะไม่เอานะ <coughs> นี่คือบริบทของสังคมโลก
ครับ
นะโลกมนุษย์ และเราเป็นใคร รัฐสภา
อืม
เผยแพร่ประชาธิปไตยใช่ปะ
ค่ะ
ประชาธิปไตยนี่ฝืนธรรมชาตินะ
อ้าว เหรอคะ?
ฝืนสิ ทุกคนเท่ากันได้ยังไงทุกคนเสมอภาคกันได้ไง
อืม
ธรรมชาติมันปลาใหญ่กินปลาเล็ก มันต้องมีสิ่งที่ไม่เท่ากันเนี่ยพวกเราเท่ากันไหมเนี่ยสามคนเราเนี่ย
ไม่เท่ากัน
ไม่เหมือนกันเลยเห็นป่ะ
มาสร้างสมดุล
ความหลากหลาย
อือ
เห็นไหมครับ ที่มันจะต้องสร้างสมดุลของมันโดยเองเท่านั้นใช่ไหมฉะนั้นไม่มีทางเท่ากันมนุษย์โดยธรรมชาติ
ครับ
เห็นไหมครับแต่เขากำลังบอกถึงสิทธิ ถ้าเป็นมนุษย์มันต้องเท่ากันโดยธรรมชาติเท่าคือสิทธิที่จะแสดงออก สิทธิที่จะอยู่อย่างอิสระเสรีสิทธิที่จะทำอะไรก็ได้ แต่พออยู่สังคมคุณทำไม่ได้ งั้นเมื่อประชาธิปไตยเป็นเรื่องฝืนธรรมชาติเห็นไหมครับ ฝืนเลยนะ เราต้องฝึกไง ต้องฝึกแล้วเราต้องพยายามฝึก
ครับ
แล้วฝึกตั้งแต่ไหนเด็กๆต้องฝึกตั้งแต่เด็กๆเลย ปรากฏว่าเราเองทำไมครับกระทรวงสาธารณสุขเราทำอะไรบ้างหรือเปล่าไม่ทราบได้ฝึกไหมแต่เด็กๆมีมี <coughs> หลักสูตรเรื่องประชาธิปไตยกับเด็กๆไหมคุณครูเหล่านี้ได้เข้าใจในการที่จะ สอน นะครับแล้วก็ให้เด็กเหล่านั้น นะครับเข้าใจเรื่องกระบวนการมีส่วนร่วมไหม กระบวนการตัดสินใจไหม
ครับ
ที่ต้องมีส่วนร่วมกัน ให้กระบวนการนี้ต้องถูกฝึก นะและประเทศไทยเหมาะหรือเปล่าประชาธิปไตยก็ไปคิดเอา อเมริกากว่าเขาจะถึงวันนี้ได้เขาตายกันตั้งเจ็ดแสนกว่าคน
ค่ะ
สู้รบกันระหว่างผิวเห็นไหมครับจนคนผิวดำสามารถขึ้นมาได้ เห็นไหม ตอนนาซีเหมือนกัน นะนาซีฮิตเลอร์นะมาจากการเลือกตั้งนะ มาจากการเลือกตั้งแต่จะใช้ล็อบบี้ยิสต์ไงก็ช่างเถอะก็ได้ขึ้นมาด้วยระบบการเลือกตั้งท้ายสุดเป็นไงครับฆ่ามนุษย์ด้วยกัน นะ ห้าสิบกว่าล้านคนตาย เห็นไหมคนรัสเซียไปฆ่ารัสเซียตายสามล้าน ชาวโปแลนด์สองล้านคนยิวหกล้าน สูญเสียทั้งสิ้นเห็นไหมครับนี่คือมนุษย์ ฉะนั้นประชาธิปไตยไม่ไม่ใช่โดยธรรมชาติต้องฝึกครับ แล้วเราก็เชื่อนะครับว่าประเทศไทยยิ่งประเทศไทยด้วยเหรอสบายๆคือไทยแท้
ครับ
จะฝึกเหรอ แหมต่อหน้าใช่ลับหลังเสรีมากอ่ะลับหลังเราเราเป็นงั้นจริงนะแล้วเราก็เที่ยวบอกนะเฮ้ยก็ประเทศเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นเนี่ย
ฟังแล้ว ฟังแล้วดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอาจารย์ ครับ
ประเทศรอบบ้านเราตกเป็นเมืองขึ้นหมดแล้วเขาเลยโดนฝึกไง
อืม
ฝึกให้อยู่ในระเบียบ ซึ่งเขาฝืนธรรมชาติไง
อืม
เรายังเป็นธรรมชาติอยู่มองในแง่ดี <laughs> คนไทยยังเสรียังมีอิสระยังเป็นธรรมชาติอยู่ นะฮะมองในโลกมองในแง่ดีนะ <coughs> จึงเป็นธรรมชาติมากกว่าคนรอบๆบ้านเราเพราะพวกนี้โดนโดนยึดมาเป็นเมืองขึ้นกันหมดแล้ว
ครับ
แล้วโดนถูกฝึก เรื่องระเบียบวินัยกติกาเป๊ะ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  มันก็เลยกลายเป็นทำไม วิกฤตของเขากลายเป็นโอกาสในการที่เขาจะมีระบบประชาธิปไตยที่เขาจะต้องเคารพกติกาดีมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
ขนาดโดนอะไรนะ สึนามิพวกเข้าแถวตรงแนวเพื่อรับของเห็นป่ะไม่มีเข้าคิวไม่มีแตกแถวเลยแต่ไอ้เราไม่อิสระเสรีไม่เคยเป็นเมืองขึ้นเราก็เลยทำไมครับฟรีสไตล์ แล้วเราเป็นธรรมชาติมากที่สุดมันเลยฝืนหลักประชาธิปไตย
ครับ อืม
<laughs> นะอันนี้พอเราเข้าใจบริบทอย่างนี้แล้วอย่าอย่าถือสากัน ไอ้นั่นแรงมาฉันแรงไปอย่าลงมือก็แล้วกัน วาจาหรือสื่อเราเนี่ยที่ออกไปเนี่ยแต่ละครั้งบางคนบอกโอ้โหอาจารย์อ่านสื่อหน้าหนึ่งเปิดปั๊บไม่มีเรื่องที่เป็นมงคลเลยเอามันก็ขายไม่ออกก็ได้ <laughs> ก็ใช่ป่ะเพราะขายไม่ออกก็ถึงบอกว่าข่าวร้ายลงฟรีไงข่าวดีเสียตังไงเห็นไหมครับนี่คือ
ครับ
ไทยๆนะเป็นธรรมชาติ
ครับ
นะ มองในโลกในแง่ดีนะแต่ รัฐสภาไทยต้องฝืน
ต้องฝืนอะไรบ้างอาจารย์
เพราะเรามีหน้าที่ต้องเผยแพร่ประชาธิปไตย
ครับ อืม
เราจึงมีหน้าที่ต้องฝึก
ครับ
นะต้องพยายามสร้างฉะนั้นไอ้หลายหลายคนนักวิชาการก็ดีเนี่ยเที่ยวมาตำหนิติเตียนเราว่า แปดสิบปีรัฐสภาไทยล้มเหลว
ครับ
เฮ้ยมองในแง่ธรรมชาติปกติ
อืม
<laughs> ปกติอย่าดูถูกดูแคลนเพราะเราเป็นธรรมชาติของเราฉะนั้นประชาธิปไตยต้องฝืนต้องฝึก
ครับ
มันจะฝืนโดยฝึกได้จากนี้ไปครับ
ครับ อ่าต้อง
เราพยายามทำกัน